ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1239 เปิดร้านขายแล้ว ช่วงพลบค่ำซิงเฟยใส่หน้ากากเพื่อเปลี่ยนรูปลักษณ์แล้วก็มุ่งหน้าไปที่หอไป่เต้าเพื่อจำหน่ายตราทองให้กับหอไป่เต้าในราคาน้ำชีทิพย์จำนวน 20,000 หยด จากนั้นก็ไปซื้อร้านค้าที่ตลาดทางตอนใต้ของเมืองแล้วก็รีบทำการจัดเก็บร้านโดยเร็วที่สุด วันรุ่งขึ้นก็ได้ไปซื้อวัตถุดิบบางชนิดมาอีก แล้วนำไปให้กับหลินหยุนที่วิมานหลินหยุนก็ได้หลอมเครื่องรางทิพย์ชั้นต้นออกมาอีก1ชิ้นและเครื่องรางทิพย์ชั้นกลาง1ชิ้น เครื่องรางทิพย์2ชิ้นได้เตรียมพร้อมไว้แล้ว วันที่3ก็ได้แขวนป้ายชื่อของร้านขึ้นซึ่งซิงเฟยเป็นคนเขียนขึ้นเอง โดยเป็นตัวอักษรที่ไม่ค่อยจะบรรจงเท่าไรหอเครื่องรางทิพย์ ตัวอักษรไม่สวยงามร้านค้าก็มีขนาดเล็กและก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายทุกอย่างเรียบง่ายอย่างที่สุดแต่ชื่อร้านนี้กลับไม่ธรรมดาค่อนข้างจะโอ้อวดค่อนข้างจะทรงอิทธิพล ดังนั้นขณะที่นำป้ายชื่อที่อัปลักษณ์นี้แขวนขึ้นก็ดึงดูดสายตาของผู้คนจำนวนมากในทันที หอเครื่องรางทิพย์ หมายความว่าอะไร จำหน่ายเครื่องรางทิพย์โดยเฉพาะ ใครกันที่กล้าหาญมากขนาดนี้ ดังนั้น ไม่นานก็มีคนที่อยากรู้อยากเห็นและจิตใจแฝงไปด้วยความเหยียดหยามเดินเข้ามาในร้านแน่นอนว่าหลังจากที่เห็นเครื่องรางทิพย์2ชิ้นที่ใช้สำหรับจำหน่ายภายในร้านนั้นแล้วต่างก็พูดอะไรไม่ออกเลย สินค้าจำนวนน้อยมากอย่างน่าสงสาร แต่เขาไม่ได้พูดโกหกโดยจำหน่ายเครื่องรางทิพย์จริง ฮ่าฮ่า ดังนั้นชื่อหอเครื่องรางทิพย์นี้ก็ได้แพร่กระจายไปทั่วอย่างรวดเร็ว ผู้ที่เข้ามาในร้านมีจำนวนมากขึ้นไม่นานพวกยอดฝีมือบางคนก็ได้รับรู้ถึงข่าวสารนี้ รวมถึงหอไปเต้าก็รับรู้ด้วยเช่นกัน ช่วงหัวค่ำของวันที่3ก็มีบุคคลยิ่งใหญ่จำนวนไม่น้อยทยอยกันมายังทางตอนใต้ของเมืองที่เดิมทีสงบเงียบเป็นอย่างมาก โดยล้วนมากันที่หอเครื่องรางทิพย์ จางฟาฉายเดินเข้ามาด้านในแล้วก็ยกมือแสดงความเคารพต่อซิงเฟยและพูดขึ้นว่าที่แท้ก็คือแม่นางท่านนี้เองคิดไม่ถึงจริงๆว่าแม่นางเพิ่งจะจำหน่ายเครื่องรางทิพย์ชั้นต้น1ชิ้นให้กับพวกเราหอไปเต้าและก็ได้นำออกมาเพิ่มอีก2ชิ้นแล้ว อีกทั้งยังมี1ชิ้นที่เป็นเครื่องรางทิพย์ชั้นกลางด้วย ซิงเฟยพูดขึ้นว่าคุยกันได้สหายจางยังต้องการเครื่องรางทิพย์2ชิ้นนี้ของเราอีกใช่ไหมถ้าหากต้องการจริงๆก็พูดคุยราคากันได้ ขณะที่ผู้ซิงเฟยก็หัวเราะขึ้นเบาๆโดยสายตามองไปที่พวกผู้คนที่ยืนอยู่ด้านหลังจางฟาฉาย ทุกท่าน หากใครต้องการก็เสนอราคาออกมากันได้เลยเพียงแค่ราคาเหมาะสมก็สามารถซื้อได้ สินค้าของหอเครื่องรางทิพย์ของเราล้วนแต่เป็นสินค้าชั้นยอดของจริงทั้งนั้น สินค้าวางอยู่ตรงนี้แล้วสหายทุกท่านคงจะมองกันออกอย่างแน่นอน ไม่รอให้คนอื่นพูดจางฟาฉายก็พูดขึ้นอย่างยิ้มแย้มว่าสหายคนนี้พูดได้ถูกต้องสินค้าของหอเครื่องรางทิพย์นั้นล้วนเป็นสินค้าชั้นยอดที่หาได้ยาก หอไปเต้าต้องการอยากได้แน่นอน หอไปเต้าเปิดกิจการไปทั่วโลกคุณชางกิจการครอบคลุมไปทั่วทุกมุมของโลกคุณชางเมื่อพบเจอเครื่องรางทิพย์แบบนี้คงเป็นที่ต้องการอย่างแน่นอน พูดถึงวันก่อนที่ซิงเฟยได้ขายเครื่องรางทิพย์ชั้นต้นชิ้นนั้นให้กับเขาภายในขอบเขตของเครื่องรางทิพย์ชั้นต้นแล้วถือได้ว่าเป็นชิ้นที่เยี่ยมยอดอย่างมากและสูงส่งอย่างมากด้วย เวลานี้เครื่องรางทิพย์2ชิ้นในหอเครื่องรางทิพย์นี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อหอไปเต้าเป็นผู้ครอบครอง ก็จะเพิ่มมูลค่าได้มากขึ้นไปอีก อย่าได้มองว่าเป็นเพียงเครื่องรางทิพย์ชั้นต้นและเครื่องรางทิพย์ชั้นกลางแต่ทั่วทั้งโลกคุณชางนี้ผู้ที่ต้องการมีอยู่มากมายซึ่งไม่ใช่ว่ายอดฝีมือยาทองแต่ละคนจะมีเครื่องรางทิพย์ไว้ใช้ สิ่งเหล่านี้ได้มาโดยบังเอิญเพราะมีโชควาสนาเท่านั้น สำนักต้นเสริญ1ใน9สำนักใหญ่มีคนในสำนักน้อยมากแม้ว่าพลังบำเพ็ญของเจ้าสำนักจะไม่ได้สูงส่งอะไรนัก แต่สำนักก็มีสถานะอยู่ในอันดับที่3ของ9สำนักใหญ่ ทำไมถึงได้มีสถานะที่สูงส่งเช่นนี้ก็เป็นเพราะทั่วทั้งโลกคุณชางไม่ว่าจะเป็นสำนักใหญ่ที่แข็งแกร่งสำนักไหนหรือจะเป็นผู้ฝึกอิสระที่แข็งแกร่งคนไหนต่างก็ต้องขอความช่วยเหลือจากพวกเขาเพื่อทำการหลอมเครื่องราง ทั้งหาวัตถุดิบให้น้ำชีทิพย์และยังจะต้องเป็นหนี้บุญคุณขนาดใหญ่อีกด้วย ดังนั้นในโลกคุณชางมีคำกล่าวที่แพร่หลายคำหนึ่งที่ว่าล่วงเกินใครก็ได้แต่ห้ามล่วงเกินสำนักต้วนเสริญเด็ดขาด นี่เป็นเพราะว่าเครื่องรางทิพย์นั้นมีความต้องการอย่างมากเลยทีเดียว หอไปเต้าที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้มาเป็นเวลานานนี้ก็เพราะพวกเขาเองมีความสามารถในการแข่งขันหลัก ก็คือมีอาจารย์หลอมเครื่องรางของตนเองและมีอาจารย์กลั่นยาของตนเอง แต่เพราะความต้องการสูงหอไปเต้าจึงไม่สามารถที่จะทำขึ้นอย่างเพียงพอได้ ดังนั้นจางฟาฉายต้องการที่จะครอบครองเครื่องรางทิพย์2ชิ้นนี้ให้ได้ ถ้าหากเขารู้ว่าเครื่องรางทิพย์กี่ชิ้นนี้ถูกหล่อหลอมขึ้นอย่างง่ายดายราวกับว่าดื่มน้ำอย่างไรอย่างนั้นเกรงว่าคงจะตกตะลึงจนอ้าปากค้าง ขณะนั้นเองด้านหลังของจางฟาฉายผู้อาวุโสคนหนึ่งในชุดคลุมยาวสีน้ำตาลก็ได้พูดขึ้นว่าไอ้จางหอไปเต้าของนายอย่าได้โลภมากขนาดนั้น แบ่งโอกาสให้กับคนอื่นบ้างไม่ได้เหรอ จางฟาฉายหันหน้ามองไปที่ผู้อาวุโสหัวเราะเห่อๆและพูดว่าท่านฉีท่านพูดอะไรแบบนี้ถ้าหากท่านฉีต้องการ อย่างนั้นก็ให้โอกาสกับท่านฉีก่อน พวกเราคนกันเองพูดคุยกันได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ฉีเย่ผู้อาวุโส9แห่งสำนักเทียนหุ่นหยุนมีสถานะที่สูงสักมาก จางฟาฉายไม่กล้าที่จะล่วงเกินอย่างแน่นอน ได้ยินจางฟาฉายพูดแบบนี้ฉีเย่ก็หัวเราะขึ้นพยักหน้าอย่างพึงพอใจ ซิงเฟยพูดขึ้นว่าทุกท่านหอเครื่องรางทิพย์ของเรานั้นจำหน่ายเครื่องรางทิพย์ก็จริง แต่ไม่รับน้ำชี่ทิพย์รับเพียงแค่สิ่งของแลกเปลี่ยน พูดให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คือต้องการแค่สมบัติทั่วฟ้าดิน ซึ่งต้องเป็นสมบัติทั่วฟ้าดินของจริงเท่านั้น อีกทั้ง พวกเรายังสามารถที่จะหลอมเครื่องรางทิพย์ให้เหมาะสมตรงตามความต้องการของทุกท่านได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางทิพย์ชั้นต้นเครื่องรางทิพย์ชั้นกลางหรือว่าเครื่องรางทิพย์ชั้นสูง รวมไปถึงเครื่องรางทิพย์ชั้นยอดก็สามารถที่จะทำการหลอมให้กับทุกท่านได้ เพียงแค่ทุกท่านนำสมบัติทั่วฟ้าดินมาแลกเปลี่ยนทุกอย่างก็ไม่ใช่ปัญหา ได้ยินซิงเฟยพูดแบบนี้ทุกคนต่างก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปโดยพลันสายตาก็แสดงอาการที่ตกตะลึงขึ้น แม้แต่ผู้ที่มีประสบการณ์อย่างจางฟาฉายรวมถึงชีเย่ผู้อาวุโสเก้าแห่งสำนักเทียนหยุนต่างก็พากันสูดลมหายใจลึก จางฟาฉายพูดขึ้นอย่างตื่นเต้นว่าแม่นาง เธอพูดว่าหอเครื่องรางทิพย์นั้นแม้แต่เครื่องรางชั้นสูงไปจนถึงเครื่องรางชั้นยอดก็สามารถหลอมขึ้นได้ใช่ไหม ซิงเฟยพยักหน้าอย่างไม่ได้สนใจและพูดขึ้นว่าแน่นอนถ้าสหายทุกท่านต้องการ ก็สามารถมาที่หอเครื่องรางทิพย์ของฉันได้เลย ชีเย่ดวงตาเป็นประกายสูดหายใจลึกและพูดขึ้นว่าแม่นางที่เธอพูดนี้เป็นความจริงใช่ไหม ซิงเฟยพูดขึ้นว่าเป็นความจริงแน่นอนผู้อาวุโสท่านนี้ไม่จำเป็นต้องสงสัยอะไรถ้าหากต้องการก็มาที่หอเครื่องรางทิพย์ของฉันได้เลย แต่ฉันขอย้ำอีกครั้งนะว่าหอเครื่องรางทิพย์ของเรารับเฉพาะสมบัติทั่วฟ้าดินเท่านั้นไม่รับน้ำชี่ทิพย์ ชีเย่เปลือกตากระตุกและพูดขึ้นว่าแม่นางที่ฉันทราบมานั้นทั่วทั้งโลกคุณชางผู้ที่สามารถหลอมเครื่องรางทิพย์ชั้นยอดได้น่าจะมีเพียงแค่3คนในจำนวนนี้อยู่ที่สำนักต้วนเสิน2คน และที่หอไป่เต้าอีก1คน ไม่ทราบว่าอาจารย์หลอมเครื่องรางของหอเครื่องรางทิพย์ของเธอนี้ คือผู้ใด ซิงเฟยได้ยินดังนั้นก็หัวเราะเห่อๆมองไปที่ฉีเย่และพูดขึ้นว่าผู้อาวุโสเรื่องนี้ฉันไม่สามารถที่จะบอกให้ทราบได้ อาจารย์ของฉันเพียงแค่สั่งให้ฉันเปิดหอเครื่องรางทิพย์ขึ้นที่นี่เรื่องอื่นนั้นฉันไม่กล้าที่จะพูดมากเกินไป ได้ยินซิงเฟยพูดขึ้นแบบนี้จางฟาฉายกับฉีเย่ก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปอีกครั้งโดยที่ทั้งสองคนมองหน้าสบตาซึ่งกันและกัน จางฟาฉายพูดขึ้นว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ ฉันเองก็จะไม่สอบถามอะไรอีกแล้ว ครั้งนี้หอไป่เต้าของเราก็ใจกว้างหน่อยแล้วกันเครื่องรางทิพย์2ชิ้นนี้ ปล่อยให้ทุกท่านได้เลือกสรรตามสบายเลย ถ้าหากใช้น้ำชีทิพย์ในการซื้อแล้วเขาเองไม่มีทางที่จะปล่อยให้หลุดมือไปแน่ แต่การที่จะนำสมบัติมาแลกเปลี่ยนนั้นก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลย จางฟาฉายหันหลังเดินจากไป ชีเย่เองก็ยกมือแสดงความเคารพต่อซิงเฟยและพูดขึ้นว่าแม่นางฉันก็ขอตัวกลับก่อนแล้ว สามารถที่จะสั่งทำขึ้นได้ย่อมจะต้องดีกว่าสิ่งของที่ทำขึ้นแล้วอย่างแน่นอน ส่วนคนอื่นๆที่กำลังมองดูเครื่องรางทิพย์2ชิ้นนี้ก็ได้แต่ถอนหายใจทำอะไรไม่ได้ หากเป็นน้ำชี่ทิพย์บางทีพวกเขาอาจจะสามารถนำออกมาได้บ้างแต่สมบัติล้ำค่าโดยเฉพาะสมบัติล้ำค่าที่สามารถนำมาแลกเปลี่ยนได้นั้นพวกเขาไม่มีจริง ฮ่าฮ่า ช่อง Tam Jai To Day บทที่1240คังคกทอง3เส้น เห็นเท่าแก่จังแห่งหอไปเต้ารวมถึงชีเย่ผู้อาวุโสเก้าแห่งสำนักเทียนหุ่นหยุนต่างก็มากันที่หอเครื่องรางทิพย์ทำให้ผู้บำเพ็ญฝึกฝนทั้งหลายก็มากันที่ร้านแห่งนี้ด้วย เพื่อต้อนรับลูกค้าที่มากันทีละกลุ่มทีละกลุ่มซิงเฟยจึงตัดสินใจเขียนประกาศขึ้นไว้เลย ไม่ต้องถามราคาเพียงแค่นำสมบัติมาแลกเปลี่ยน เมื่อเป็นแบบนี้ ก็ไม่ต้องพูดคุยอะไรมากมายแล้ว ผู้ที่เข้ามาในร้านหลังจากที่เห็นป้ายแล้วก็ถอยหลังกลับออกไปกันหมด ซิงเฟยนำเก้าอี้เอนหลังมานั่งเอนหลังอยู่ที่หน้าร้านโดยสุขสบายใจอย่างที่สุดก็เพราะไม่ต้องทำอะไร แต่หลังจากนั้นซิงเฟยก็เขียนป้ายอีกหนึ่งแผ่นขึ้นแล้ววางไว้ที่หน้าประตู รับหลอมเครื่องรางทิพย์ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นชั้นต้นชั้นกลางหรือว่าชั้นสูงและชั้นยอดก็ได้ทั้งหมด เพียงแค่แลกเปลี่ยนด้วยสมบัติทั่วฟ้าดิน เมื่อประกาศนี้ได้แพร่กระจายออกไปก็ยิ่งทำให้เป็นที่ครึกโครมไปทั่ว ชื่อของหอเครื่องรางทิพย์นี้ก็ได้แพร่กระจายโด่งดังไปทั่วทั้งเมืองเทียนหยุนแล้ว ผู้บำเพ็ญฝึกฝนแทบจะทุกคนต่างก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงหอเครื่องรางทิพย์นี้ว่าไม่สะดุดตาแต่กลับคุยโวโอ้อวดอย่างที่สุด มีผู้คนมาดูจำนวนมากผู้คนที่สอบถามก็ไม่น้อย เดิมทีซิงเฟยรู้สึกว่าสบายผ่อนคลายมากแต่2วันติดกันกลับไม่ผ่อนคลายเท่าไรแล้ว ส่วนทางหลินหยุนนั้นก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรยังคงบำเพ็ญฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ต่อให้ตอนนี้มีสมบัติที่สามารถใช้หลอมยาได้แต่เขาก็หลอมไม่ได้เพราะยังไม่เพียงพอที่จะทำการหลอมยาขั้นที่3แน่นอนว่า พูดขึ้นเฉพาะสำหรับตัวเขาเองเท่านั้น วันที่9ที่หอเครื่องรางทิพย์ได้เปิดร้านขึ้น ช่วงกลางดึกชายผอมบางคนหนึ่งในชุดคลุมสีดำและสวมงอบบนศีรษะได้เดินเข้ามาในร้าน ผ้าคลุมดำปิดหน้ามองไม่ชัดถึงลักษณะหน้าตาที่แท้จริง ซิงเฟยกำลังที่จะปิดร้านฝ่ายตรงข้ามก็พลันเดินเข้ามา ซิงเฟยหันขวับมองไปที่ฝ่ายตรงข้ามทันที หอเครื่องรางทิพย์ของคุณสามารถหลอมเครื่องรางทิพย์ชั้นยอดตามต้องการได้ใช่ไหม ฟังเสียงพูดแล้วน่าจะเป็นชายวัยกลางคนน้ำเสียงทุ้มต่ำหรือจะพูดว่าน้ำเสียงหม่นหมองและเสียงแหลม ลำพังแค่ได้ฟังก็รู้สึกถึงความหนาวเหน็บ ซิงเฟยพูดขึ้นว่าสามารถสั่งหลอมได้ตามต้องการ แต่จะต้องมีสมบัติทั่วฟ้าดินที่มีระดับเพียงพอไม่อย่างนั้นหอเครื่องรางทิพย์ก็จะไม่รับ ชายชุดดำพูดขึ้นว่าสมบัติไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าหากหลอมผิดพลาดจะทำอย่างไร ซิงเฟยพูดขึ้นว่าง่ายมากชดใช้คืน10เท่า ชายชุดดำได้ยินดังนั้นก็พลันส่งเสียงฮืออย่างเย็นชาชดใช้คืน10เท่าคุณแน่ใจเหรือว่าหอเครื่องรางทิพย์ของคุณจะชดใช้คืนไหว ซิงเฟยพูดขึ้นอย่างไม่เกรงใจว่าเรื่องนี้คุณไม่ต้องกังวล หอเครื่องรางทิพย์ของเราหลอมเครื่องรางดั่งกับกินข้าวดื่มน้ำง่ายดายขนาดนั้นก็แค่เครื่องรางทิพย์ชั้นยอดชิ้นหนึ่งเท่านั้นในสายตาของพวกเราแล้วไม่นับประสาอะไร เมื่อพูดแบบนี้ออกมาซิงเฟยเองก็เหยียดหยามตัวเองเหมือนกัน คำพูดนี้มันช่างโอ้อวดอย่างยิ่ง เครื่องรางทิพย์ชั้นยอดไม่นับประสาอะไรและไหนจะบอกว่าการหลอมเครื่องรางเหมือนกับกินข้าวดื่มน้ำง่ายดายขนาดนั้นอีก ช่างเก่งกาจเสียยิ่งกว่าอะไร แต่ก็ไม่มีทางเพราะอยู่ด้วยกันกับหลินหยุนจึงทำให้เธอมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นจริง ฮ่าฮ่า คนอื่นบางทีอาจจะมีอัตราการหลอมเครื่องรางที่สำเร็จได้ไม่สูงนักบางคนอาจจะสิ้นเปลืองเวลาและแรงกายอย่างมากในการหลอมเครื่องราง แต่สิ่งเหล่านี้ในตัวของหลินหยุนแล้วเธอเองไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย ชายในชุดดำพยักหน้าเล็กน้อยและพูดขึ้นว่าตกลงสิ่งที่คุณพูดฉันจำเอาไว้หมดแล้ว พูดจบชายชุดดำนั้นก็หันหลังแล้วหายวับไปในทันที ซิงเฟยเองก็ไม่ได้ใส่ใจ3 วันหลังจากนั้นในช่วงกลางดึกเหมือนเดิม ชายชุดดำมาที่ร้านอีกครั้งและนำวัตถุดิบออกมา10 กว่าชนิด อีกทั้งได้เขียนประเภทของเครื่องรางทิพย์ที่ตนเองต้องการทั้งหมดเอาไว้ แต่ซิงเฟยก็ยังสงบนิ่งอยู่ฝ่ายตรงข้ามมีประวัติที่มาไม่ชัดเจน จึงต้องระมัดระวังเอาไว้บ้าง ซิงเฟยไม่ได้เข้าไปดูวัตถุดิบและความต้องการของฝ่ายตรงข้ามโดยพูดขึ้นว่าขอถามท่านหน่อยนะว่าคิดที่จะใช้สมบัติล้ำค่าชนิดใดเป็นสิ่งตอบแทน ฉันจำเป็นต้องให้ท่านนำสมบัติล้ำค่าออกมาเพื่อประเมินมูลค่าดูสักหน่อย ถ้าหากไม่เพียงพอ งานนี้ก็คงจะรับทำไม่ได้ ชายชุดดำพูดขึ้นว่าเรื่องนี้สบายมาก เมื่อพูดจบก็พลิกฝ่ามือขึ้นกล่องหยกใบหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในฝ่ามือ เปิดกล่องหยกออกทันใดนั้นพลังความเยือกเย็นอันรุนแรงก็ได้ปลดปล่อยออกมา ซิงเฟยมองไปที่กล่องหยกทันที เห็นภายในกล่องหยกนั้นเป็นคางคกทองอีกทั้งบนหลังของคางคกนั้นยังมีเส้นสีดำ3เส้นด้วย เมื่อเห็นคางคกทองตัวนี้ซิงเฟยเองก็สูดลมหายใจลึก และรีบพูดขึ้นอย่างตื่นเต้นว่านี่คือคางคกทอง3เส้นของสำนักเทียนหยุนตกลงท่านเป็นใครกันแน่ คางคกทอง3เส้นคือหนึ่งในสมบัติล้ำค่าของสำนักเทียนหยุนที่ทุกคนรับทราบโดยทั่วกัน คางคกทอง3เส้นนี้มีคุณประโยชน์ที่สำคัญอย่างมาก ก็คือในขณะที่กำลังทะลุขั้นแดนบำเพ็ญจะสามารถช่วยส่งเสริมให้พลังถึงขีดสุดทำให้ขณะที่ทะลุขั้นแดนนั้นสามารถรักษาสภาพร่างกายและจิตใจให้สงบนิ่งและมั่นคงอย่างที่สุด แม้ว่าเส้นที่3นั้นจะมีความยาวที่ไม่เพียงพอแต่ก็ถือเป็นสมบัติล้ำค่าสูงสุดที่หาได้ยากแล้ว ชายชุดดำได้ยินดังนั้นก็พูดขึ้นอย่างเย็นชาว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่คุณควรจะรับรู้แล้วคุณพูดมาเพียงว่าสิ่งของชิ้นนี้สามารถใช้เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนตอบแทนได้หรือไม่ก็พอ ซิงเฟยพูดขึ้นว่าเพียงพอเพียงพอแน่นอนอยู่แล้ว เพียงพออย่างแน่นอน สมบัติล้ำค่าสูงสุดเช่นนี้หากนำมาใช้หลอมยาก็คงจะเสียดายแย่ ชายชุดดำพูดว่าเพียงพอก็ดีแล้ว ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็มาดูว่าคุณจะกล้ารับงานนี้หรือไม่ ซิงเฟยครุ่นคิดชั่วครู่และพูดว่าฉันจะต้องสอบถามอาจารย์สักหน่อย ขณะที่ผู้ซิงเฟยก็นำยันสื่อสารออกมาแล้วส่งข้อความให้กับหลินหยุน สิ่งที่เธอกังวลมากที่สุดก็คือหากชายชุดดำคนนี้แท้จริงแล้วเป็นคนของสำนักเทียนหยุน เมื่อหลอมเครื่องรางทิพย์พันชสัจจันเสือดแล้วได้รับมอบสิ่งของแล้วคนของสำนักเทียนหยุนก็จะปรากฏตัวขึ้น แล้วก็แย่งชิงสมบัติล้ำค่าสูงสุดนั้นกลับคืนไป นั่นก็กลายเป็นว่าทำการลงไปโดยเปล่าประโยชน์ไม่ได้ผลลัพธ์อะไรตอบแทนเลย ดังนั้นเรื่องนี้จะต้องให้หลินหยุนเป็นคนตัดสินใจเอง ไม่นานหลินหยุนก็ส่งข้อความตอบกลับมาแล้ว มีเพียงอักษรง่ายๆคำเดียว รับ ในเมื่อหลินหยุนตอบตกลงแล้ว ซิงเฟยเองก็ไม่พูดอะไรอีกมองไปที่ชายชุดดำและพูดขึ้นว่านำคังคกทอง3เส้นวางเอาไว้ที่นี่ แล้วอีกครึ่งเดือนหลังจากนี้ท่านมารับสิ่งของได้ ชายชุดดำยิ้มเยาะนำวัตถุดิบวางไว้ที่นี่ก็พอแล้วคุณยังต้องการให้นำคางคกทอง3เส้นวางไว้ที่นี่ด้วยเหรอชื่อเสียงและเครดิตของร้านเล็กๆของคุณนี้ยังเทียบเท่าไม่ได้กับหอไปเต้าสักหน่อยเลย ซิงเฟยพูดขึ้นอย่างยิ้มแย้มว่าแน่นอนว่ายังเทียบไม่ได้กับหอไปเต้าแต่ว่าฉันไม่ไปไหนแน่นอน ในเมื่อท่านแม้แต่คางคกทอง3เส้นก็ยังสามารถนำมาได้ย่อมไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนคงไม่ถึงกับต้องกังวลว่าฉันจะยึดสิ่งของชิ้นนี้เอาไว้หรอก แม้ว่าหอเครื่องรางทิพย์ของฉันจะเพิ่งเปิดใหม่แต่ไม่ใช่ร้านเล็กๆแน่นอนกฎระเบียบเป็นแบบนี้ท่านสามารถเลือกที่จะไม่หลอมเครื่องรางทิพย์ชั้นยอดนี้ได้ อะไรคือความมั่นอกมั่นใจ ก็คือสิ่งนี้เอง ท่านสามารถรวบรวมวัตถุดิบเหล่านี้จนครบแต่ก็ต้องมีคนที่หลอมได้ถึงจะถูก หากท่านไม่ต้องการที่จะหลอมแล้วก็ไม่เป็นไรไม่บีบบังคับ เห็นได้ชัดว่าชายชุดดำนั้นไม่ค่อยจะพึงพอใจ แต่หลังจากที่ครุ่นคิดสักครู่แล้วก็ได้พยักหน้าตอบตกลง มองไปที่ซิงเฟยและพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าตกลงครึ่งเดือนหลังจากนี้ฉันจะมารับสิ่งของหากว่าไม่ได้มาตรฐานตามที่ฉันต้องการ ก็จะต้องคืนคางคกทอง3เส้น และชดใช้ค่าเสียหายคืนอีก10เท่า ซิงเฟยพยักหน้าตกลงตามนี้ ชายชุดดำเองก็ไม่ได้พูดพร่ำเพรื่ออีกหันหลังแล้วก็หายวับไปที่ประตู เมื่อได้คางคกทอง3เส้นแล้วซิงเฟยก็ตื่นเต้นดีใจมากและรีบส่งข้อความให้หลินหยุนทันที แต่หลินหยุนไม่ได้ตอบกลับ ผ่านไปชั่วครู่ภายในห้องโถงด้านหลังเงาร่างของหลินหยุนก็พลันปรากฏขึ้นทำให้ซิงเฟยตกใจอย่างมาก แต่ในที่สุดก็เบาใจลงได้บ้างแล้ว จากนั้นก็รีบนำคางคกทอง3เส้นมอบให้กับหลินหยุน หลินหยุนเปิดดูแล้วก็พยักหน้าเล็กน้อยเป็นสมบัติล้ำค่าสูงสุดจริงๆด้วย คือคางคกทอง3เส้นของจริง ซิงเฟยกลับพูดขึ้นด้วยความกังวลว่า ฉันสงสัยว่าคนผู้นั้นเป็นคนของสำนักเทียนหยุนบางทีอาจจะเป็นผู้อาวุโสคนใดคนหนึ่งซึ่งสมบัติล้ำค่าสูงสุดชิ้นนี้อยู่ที่นี่ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจอยู่ตลอดเวลาเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ